ถึงแล้วครับผม ก่อนเรือจะออกก็ต้องทานก่อน ขนมเค้ก คนละเก้าร้อยห้าสิบบาท ทัวร์ทั้งวัน อืม กำลังออกนะครับผม
หรือแคนูเราจะทำกันช่วงบ่ายเป็นโปรแกรมสุดท้าย ดังนั้นหลังจากเราทานอาหารทะเลใน
เอ๊หลับแล้วค่ะหลับแล้วค่ะ นี่เป็นอีกที่หนึ่งครับผมอ่า มาถึงหมู่เกาะอ่างทองครับผมอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเกาะวัวตลับ เอ่อ อ่า แล้วก็ต่อเรือเล็กนะฮะ นี่ อุทยานหมู่เกาะอ่างทอง
ไว้แล้วก็กระเป๋าใบไหนถ้าไม่อยากถึงไป
ครับผม มันเยอะมาก มีเต็นท์ด้วยนะฮะ เป็นห้องน้ำ ผู้ชายเมน นี่ก็จะเป็นที่ฝากนะ ที่ฝากประชาสัมพันธ์ นี่ครับผม เราจะไปตรงนี้ เฮ้ยดูดูมะพร้าวต้นนี้ดิ มีลูกมะพร้าวด้วย ไปเราชื่นชมธรรมชาติกัน นวลฮะ นี่นี่ครับกลางเต็นท์คืนเท่าไหร่ไม่รู้ครับผม นี่ครับ คนข้างหลังหอบแล้ว ทางไม่ได้ลำบากแต่นี้มันไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรเหนื่อยแล้ว หอบไหม นี่แค่หนึ่งร้อยเมตรนะ ให้ดูวิวก่อน นี่ เป็นไงล่ะ สวย เฮ้ย แสดงว่าไม่หอบ <laughs> โว้ อ่านเลยครับ เพิ่งผ่านด่านหนึ่งร้อยเมตรเหลืออีกสี่ร้อยเมตร ว้าวเช็คอินและหนึ่งมาถึงสองร้อยเมตรชั้นนะฮะ แบบสวยมากเลย มาถึง สองร้อยเมตรถึงหมู่เกาะอ่างทองนะฮะเนี่ยดูครับบรรยากาศ ไม่เคยมาครับ อยากลองให้มาครับผม เป็นไงบ้าง เป็นไงล่ะหายอยากไหมทีนี้ บอกแล้ว อยู่นิ่งๆไม่ชอบ จุดพักก่อนนะ นี่ถึงแล้วครับผม มาดูวิวเฉยๆ ไปกันครับผม เดินลงแล้ว เที่ยงตรงไป ประมาณไม่เกินสองร้อยเมตร ใช้เวลา ยี่สิบหก นาที เราจะกำลังจะกลับ จากเกาะ และแล้วเรือลำเล็กก็ออกไปแล้วนะ บ๊ายบาย